สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะนะเราก็พาแฟนๆมาเที่ยว แต่ไม่ได้ไปไหนไกลครับ เราอยู่กันนี่เลยนี่ เห็นข้างหลังแล้ว
จอดไหนนะ
เห็นข้างหลังแล้วคงรู้นะครับว่าเป็น
<laughs> กาดหลวง
อ่ากาดหลวงนะครับ
อ่า
กาดหลวงหรือตลาดวัดโลรสนะครับกลางเมืองเชียงใหม่นี่เองนะครับ
ใช่
วันนี้ คลิปก่อนเราก็เคยพาแฟนมาชมเนาะคราวนี้มาอัปเดตครับ
อ่า
update บรรยากาศในเดือนกรกฎาคมวันที่สิบแปดนะครับ ว่ากาดหลวงนะณเวลาเนี้ยนะ จะมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตามไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณตอกเหล่าโจนะครับนะฮะ ก็จะมีของมาขายเนาะ เยอะแยะแม่ของกินนี่ขนมบ้าบิน
น่ากินมากเลยนะลุง บ้าบิน
แม่ ขนมไข่นกกระทาแม่
ขนมไข่หงส์
ไข่หงส์
ใช่ไหมไม่ใช่ไข่หงส์มันต้องใหญ่กว่านี้อันนี้ไข่นก
นี่ ลูกชิ้นทองสุกครับ ลูกชิ้นชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ เนาะ
ใช่
เล่นตอกเหล่าโจนี่ก็จะเป็นแบบไทยไชน่าทาวน์ย่อมๆ
อ่า
เนาะเนี่ยฮะวันนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวแห่มาเดินนะครับ นี่
ก็ขายของถูกนะ เครื่องสำอางอะไรเงี้ยใช้ในบ้าน
ครับร้าน วินคอสเมติกนะครับก็ขายเครื่องสำอางเนาะ
ใช่
ของใช้ภายในบ้านทั่วไปนะฮะ นี่ก็เป็นศาลเจ้ากวนอูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ กาดหลวงเนาะเดือนกรกฎาคม
นะ
วันนี้เป็นวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้ากรกฎาคม
เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่าไข่หงส์คือไข่หัวเราะ
อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ขนม
หัวเราะ
หัวแตกหัวเราะ นะครับก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับนี่ศาลเจ้า กวนอูนะครับ
ไปไหม
ลองเข้าไปชมก็ได้ครับผม นะฮะก็เป็น บรรยากาศเนาะเนี่ยมี หลากหลายบรรยากาศให้เราชมนะครับ นี่ นี่คือภายภายในศาลนะครับ
ไปไหว้ก่อน
นี่มีความสงบสวยงาม ครับพี่สองก็ไปไหว้ ไหว้เทพยาเทพยดาฟ้าดินนะครับ ศาลเจ้านี้ก็มีมานานแล้วนะคู่กาดหลวง มาหลายสิบปีแล้วครับ บรรยากาศนะครับ ถ้าช่วงตรุษจีนเนี่ยจะคึกคักมาก มีคนมาทำบุญมาอะไรใน ช่วงตรุษจีนเยอะแยะมากมายนะครับ แน่เราออกไปต่อนะครับ เปิดบรรยากาศให้แฟนๆชมกันนี่ ดูนะครับ ตามดูชมนะครับอันนี้ก็ ตอลโจเนาะ
เราโชว์
ส่วนมากก็จะเป็น อ่าเสื้อผ้าไอ้ ผ้านะครับ
ผ้าผ้าเมตร
ผ้าเนาะผ้าเมตรผ้าอะไรนะครับผ้าสำเร็จรูปเอาไปตัดผ้าเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
เราตรงไปก่อนไหม
เดินไปก่อนเนาะอ่าให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ ตอกเหล่าโจนะครับ
ขนส่ง
นี่ ก็มีคนมาจับจ่ายซื้อของ กันพอสมควรเนาะพี่สองเนาะ
เริ่มเริ่มคึกคักขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ครับ ครับแต่ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาคงจะแบบ น่าจะเยอะกว่านี้เนาะ
นั่นแหละสิ
ครับ
อาทิตย์หน้านี้ก็หยุดยาวเนาะ
นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศ ร้านขายผ้านะครับ นี่ เยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ฮะ ถ้าเชียงใหม่ใครจะตัดผ้าเนี่ยก็จะมาหาซื้อกันที่ที่นี่เลยเนาะกาดหลวงครับ
ใช่
นะฮะ เป็นบรรยากาศ นี่แต่นี่เรามาวันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะเป็นวันอังคารเนาะ
มันก็เลย
คนคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ใช่ถ้าเสาร์อาทิตย์อ่ะมันจะชอบเอาของมาวางขายเงี้ย
อ่าเสา ใช่ใช่ก็จะมีผ้าสวยๆเยอะแยะมากมาย นะครับอ่า ครับให้ชมบรรยากาศนี่นี่เป็น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ ผ้าเมืองนะครับแหมราคาไม่แพงเลยร้อยเดียวนะฮะ
กางเกง
นี่ชมเลยครับ
ก็สวยนะเหมือนสตอ
อ่า นี่ครับใครจะขึ้นดอยจะอะไรเนี่ยฮะมา หาพบแถวนี้ได้
ราคาประหยัด
ราคาไม่แพงใช่ครับ ไม่มีถูกกว่าบนดอยที่เขาขายกันอีก
ใช่
เนาะ อ่า ตรงนี้
ถ้าของถูกอ่ะถ้าคนที่ชอบแบบผ้าเมืองถูกๆต้องมาวันอาทิตย์
นี่มีร้านทองนะครับ นี่ เนาะ โอเค ทางนู้นก็จะเป็นทางเข้า เราไปทางนี้นะ นะครับอันนี้เราเข้ามาในตลาดแล้วเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนศูนย์อาหารนะครับอ่าแล้วก็
โซนอาหารด้วยนะ มั่วครัวหอบ
อยู่อยู่ใต้ดินนะครับอ่า
ต้องก้มหน่อยเนาะ
เนี่ยก็มีนี่ครับของมงของแมวมาขายเหมือนกันนะครับ นะฮะ ของที่ระลึกนี่กระเป๋า
อู้
เนี่ยหมวกเหมือกเนี่ยครับมาหาซื้อกันได้นะครับถ้าใครจะไปแม่กำปองม่อนแจ่มอะไรเงี้ย
ราคาถูกด้วย
แวะมาซื้อพ็อปตรงนี้ก่อนได้นะฮะเนี่ยเยอะแยะมากมายดูสิครับนี่ๆเราไปดูที่สอง
น่าสนใจ
นี่ นะครับเป็นของ ชาวดอยนะครับเนี่ยดูครับ
ราคาก็ไม่แพงนะใบร้อย
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ราคาถูกครับถ้าไปซื้อตามสถานที่ท่องเที่ยว
น่าจะแพงอยู่เนาะ
น่าจะแพงครับมันเขาจะขึ้นราคากว่านี้เนาะ เนี่ยมีให้เยอะแยะเลยนะฮะ นี่ นะครับแวะมาซื้อกันได้นะครับของ ที่ระลึก <laughs> แต่ เนื้อตรงนี้ก็เป็นอาหารนะครับ โซนศูนย์อาหาร ก็มีกับข้าวเมืองนะข้าวซงข้าวซอยส้มตำ
มีหมด
แน่แวะมากันได้ครับเนี่ยเสื้อผ้าสวยๆดูเลยพี่ซองนะ
โอ้ใช่
เนาะเออ นั่นนะครับก็ เป็นบรรยากาศกาดหลวงที่เรามาอัปเดตให้แฟนๆชมกันเนาะแน่ ตอนนี้ก็ประเทศก็เริ่มเปิดเยอะแล้วเนาะมาเที่ยวกันนะครับ แวะมาก่อนเลยแวะมากาดหลวงก่อนเลยที่ก่อนที่จะไปที่อื่นคุณจะได้ของ
ได้ทุกอย่างอะ
เออคุณจะได้ของเด็ดๆไป นะก็ดีกว่าที่จะไปซื้อตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วบางทีมันมันไม่ไม่ถูกใจครับ
ใช่
แหมแล้วก็ขึ้นไป ในโซนกาดหลวงปกตินะครับ นี่เรามาดูกัน นะครับ ก็นะวันธรรมดามันก็จะ เป็นบรรยากาศเงียบๆหน่อยเนาะ
เงียบๆหน่อย
แล้วซื้อบวยไหมพี่ซอง
น่าสนใจ
เนาะมันจะมีบวยที่เราชอบกิน
อ่า
แล้วก็แวะซื้อกันนะครับ นี่ดูครับ
ก็เป็นร้านขายชำร้านนี้ก็ดังนะ
นี่ใช่
นี่
นี่บรรยากาศ
อันนี้ทุกคนทุกคนต้องคิดถึง
อันนี้นะไส้อั่ว
ชื่อดังของเชียงใหม่
ไส้อั่วหมูทอดไส้อั่วแคบหมูดำรงนะครับ นี่ดูครับอ๋อมี ลูกค้ามาอุดหนุนกันพอสมควรนะครับนี่ก็ยังมีก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเนาะพี่สองเนาะดูสิ
ไง
เขาก็มาซื้อกันเนี่ยครับก็เป็นร้านสี่พันก็ก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อย
นะครับเขาจะเปิดคู่กันเนี่ยครับดำรงกับสี่พันนะครับ อยู่ข้างกัน อ่าอันนี้ก็มีพืชผักผลไม้นี่ของแห้งนะครับ นี่ ดูครับ อุ้ยอันนั้นลูกท้อ
ของแคบหมู
เนี่ยเนาะก็จะมีแบบ ซอยเนี่ยคือของที่ระลึกนะครับ ทั่วไปหมดนี่เราดู นี่
มันก็คือแหล่งรวมทุกอย่างนะ
คาบหมู น้ำพริกหนุ่มครับ รวมนะครับก็คือ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ตในอดีตของเชียงใหม่ไม่ยอมแล้วครับซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่แล้วครับ
ขนาดย่อม ใหญ่เลยใช่ไหม
ครับแต่ว่า
จะมี
เป็นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในในในยุคแรกของเชียงใหม่ เนาะอันนี้ก็เป็นทางออกนะเราวนไปทางนี้นะ
ตรงนู้นมันจะมีร้านขายขนมหวานอร่อยอยู่นะ
ใช่เนี่ยครับเราเปิดบรรยากาศให้แฟนๆชมไปเนาะ ถ้าคิดถึงก็แวะมานะครับเชียงใหม่พร้อมต้อนรับเสมอ <laughs> นี่ตรงนี้เป็นสายมูแล้วครับโซนสายมูนี่ดูสิครับนี่ก็เป็นเครื่องเครื่อง สังฆภัณฑ์ต่างๆนะฮะเนี่ย มีให้เลือกครับผมมาถ่ายคลิปนิดนึง <laughs> ครับ นี่ตรงนี้นะครับก็เป็น
อันนี้โซนสายมู
โซนโซนสายมูครับผมนี่ นี่เนาะนี่ตรงนี้ก็ของที่ระลึกล้วนๆครับ นี่ นี่ก็บันไดเลื่อน บันไดเลื่อนประวัติศาสตร์ของเรา
นะ
คลิปก่อนเราก็เคยพูดถึงมันไปแล้ว
ใช่
ว่ามันเป็นบันไดเลื่อน ที่ไม่เลื่อนแล้วเนาะแล้วก็เป็นตลาดตลาดที่มี
แล้วก็ยังมีอยู่ บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนเป็นแห่งแรกของเชียงใหม่
ใช่
แต่เป็นแห่งที่สองต่อจากห้างตันตภัณฑ์
อืม
ตันตภัณฑ์จะมีก่อนแล้วกาดหลวงมีต่อมาเนาะ ครับผม นี่ตัวนี้ก็เป็นโซนกะละแมนะครับ
กะละแม
กะละแมขนมหวานนี่ดูสิครับ พี่ทองเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนไหม
ปะ
หรือหรือไง
ขึ้นก่อนก็ได้ไหม
อ่าขึ้นบันไดเลื่อนไปครับบันไดเลื่อนที่ไม่เลื่อนครับผม <laughs>
เอา
ไม่ไม่ต้องรอครับ <laughs> เดินขึ้นไป ด้วยกำลังขาของตัวเอง นะครับ แล้วก็มีตัวเดียวด้วยนะพี่สองเนาะ
ใช่
ไม่ได้มีขึ้นมีลงนะคือมีฝั่งเดียว
มีฝั่งเดียว
แหม
ได้ทั้งขึ้นทั้งลงอ่ะตัวนี้
นั่นนะครับ นี่ มุมนี้นะครับ
มหาชนเหมือนกัน
ครับนั่งเที่ยวถ้ามาเนี่ยต้องมาถ่าย ตอนนั้นเราไปเที่ยวเวียดนามเนาะเจอตลาดสดแบบ ตลาดของของเวียดนามมันก็แบบ
มุมอย่างนี้เลย
หน้าตาแบบเราเลยเนาะไม่รู้ใครก๊อปใคร นั่นนะฮะ
หรือว่ามันอาจจะเป็นแปลนทั่วโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวจะแนบภาพตลาดของเวียดนามไว้ไว้ไว้ข้างๆนะครับ แฟนๆให้แฟนๆดูว่าเนี่ย มันคล้ายกันมากเลย
ใช่เหมือนมาก
เนาะ เราเคยเราเคยไปที่เมืองเว้
เว้ยกวางบิน
เนาะกวางบิน ดานังเนี่ยครับก็เป็นตลาดสไตล์นี้หมดเลยเนี่ยฮะ นี่ร้านค้านี่คือเสน่ห์ของกาดหลวงที่สอง เนาะมุมเนี้ยที่
นะ
ที่เป็นแสงไฟกับป้ายพวกเนี้ย
ใช่
มันสวยงามมากเลยเนาะครับ นะครับก็ ภาพบรรยากาศเนาะ ถ้าแฟนๆมาเที่ยวชมนะครับก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาชั้นสองแล้วก็มาถ่ายรูป portrait กันสวยๆได้เนาะนะเอากล้องมาถ่ายเนี่ยฮะแล้วก็อวดอวดเพื่อนในโซเชียลกันได้เลยเนี่ย มุมมหาชนที่ทุกคนต้องมาถ่ายนะครับ นี่ สำหรับชั้นสองก็จะเป็น พวก
ของใช้ทั่วไป
นะรองเท้ากระเป๋าอะไรพวกนี้ครับผม
เท้าเสื้อผ้า
อ่าเสื้อผ้าหรือว่าเป็นชุดนักเรียนนักศึกษานะครับเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นสามชั้นเนาะที่นี่ชั้นสามก็จะเป็นเสื้อผ้าเมืองนะครับเหมือนกันเนี่ยฮะข้างชั้นสามอยู่ข้างบนเนาะ นี่มุมนี้อีกฮะมุมนี้ก็สวยที่สองเนี่ย
เออมันจะเห็นป้ายนี่นะ
น่าเออมหากาฬนะครับ
จะเห็นป้ายแล้วก็ได้
กาดหลวงนี่อายุร้อยกว่าปีแล้วนะครับ
โอ้
ครับเปิดมาร้อยกว่าปีแล้วคู่เมืองเชียงใหม่เนาะ แล้วแล้วครั้งหนึ่งก็เคยถูกไฟไหม้
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอาคารใหม่
ตรงนี้อันนี้ใหม่เนาะ
อันนี้เป็นอาคารใหม่ครับทั้งทั้งตลาดต้นลำไยและตลาดวโรรส
จริงๆมันมีหลายชื่อมากเนาะตลาดหลวงเนี่ยเนาะ
ถูกไฟไหม้หมดเลย ก็คือจริงๆมันชื่อตลาดวโรรสแหละแต่ คนเมืองก็เรียกง่ายๆว่ากาดหลวงเพราะ
ท่านดี
เพราะมันใหญ่
หลวงก็คือใหญ่
อ่าหลวงก็คือใหญ่กาดก็คือตลาดนั่นแหละครับกาดหลวงก็คือตลาดใหญ่ เมื่อก่อนมัน ไม่ไม่ใช่ถึงเมื่อก่อนนะเมื่อปัจจุบันนี้ก็ยังใหญ่อยู่
ใช่
เนาะเนี่ยฮะนี่เป็นมุมนะครับ
โอ้
นี่
ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เนาะเป็นของฝากนะครับเลือกได้ทุกร้านนะผมเหมือนกันหมด <laughs> เนาะอันนี้ก็เป็นชั้นสองเนี่ย
<laughs> อร่อยเหมือนกันทุกร้านนี่สิ
จะเป็นเสื้อผ้า
ชุดนักศึกษา
ชุดนักศึกษานะครับฝั่งนี้เป็น
คอสเมติก
คอสเมติก
ขนาดย่อม
นะครับผมนี่ แล้วก็บันไดเลื่อนที่ไม่เลื่อนของเรานะครับ เนี่ย ความจริงถ้านั่งเที่ยวมานะครับถ่ายกับบันไดเลื่อนนี่คลาสสิกมากครับ
นะ
สุดยอดเลยนี่แล้วไปจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งครับพี่ซอง
สะพานลอย
สะพานลอยนะครับพี่ซองพาแฟนๆไปเลยครับนำไปเลยครับอ่า นะครับมีหมดเลยครับอาชีวะราชภัฏ ราชมงคลนเรศวรมจแม่โจ้นะครับ อ๋อจุดราชการช่วยเซฟยังมีเลยครับ ดูสิอ่า มีครบนะครับ อ่าเลี้ยวซ้ายครับพี่ซอง นี่แล้วมาจุดที่ ถ่ายรูปสวยอีกจุดหนึ่งของกาดหลวงนะครับก็คือสะพานลอยตรงนี้นี่เอง นี่นะครับตรงนี้ก็เป็น เสื้อผ้า
เหมือนกัน
เอ๊ะโกโกวาเขาไม่ฮิตแล้วเหรอพี่
หายไปแล้ว
คราวก่อนเรามามีโกโกวาด้วยเนาะอ่า <laughs> นะครับ
อะไรก็ลูก
นี่
เอาเขา
มีครบครับกาดหลวง
เดือนเลยอ่ะ
ครบทุกอย่าง
มาเมนหน้ามาเลยนะ หมอมาอื้น
นี่ใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วนะโกโกวา
อย่าง
อ่า นี่นี่คือจุดไฮไลท์อีกจุดครับ
นี่คือไชน่าทาวน์เชียงใหม่
เซนทาวเชียงใหม่ครับนี่ครับเดี๋ยวหันไปทางซ้ายมือนะครับจะเป็นเหมือนเยาวราชครับนี่ป๊าบนะฮะ
สวยๆนิดหน่อย
เยาวราชย่อมๆนะครับเยาวราชเชียงใหม่เนาะพี่ซองเนาะ
เราราชเชียงใหม่
นี่แล้วคนก็เนี่ยฮะมาถ่ายรูปกันนะครับ อ่าดูสิโอ้โห นะครับแฟนๆถ้ามาเชียงใหม่แวะกาดหลวงอย่าลืมนะครับมุมนี้ขึ้นมาชั้นสองเนาะแล้วก็หาทางออกมาทาง
เชื่อมสะพานลอย
เชื่อมสะพานลอยนะครับอ่าพี่ซองลองยืนยืนยืนเป็นพ็อปหน่อยอ่านะ นะครับอ่าถ่ายมุมอย่างเงี้ยครับ สวยงามมากเลยนะครับก็คือ ออกจากทางออกตรงนี้มานะครับนี่
ขึ้นมันขึ้นได้สองทางนะ
ครับ เราจะขึ้นทางทางบันไดบันไดบันไดปกติก็ได้เนาะนี่
หรือว่าถ้ามาจากตลาด
นะครับ มุมนี้ก็ย้อนไปนะครับ เนี่ยถ้าจากมุมนี้นะครับ ฝั่งฝั่งทางขวาจะเป็นตลาดวโรรส
อ่า
ฝั่งทางซ้ายจะเป็นตลาดต้นลำไย
อ่า
ซึ่งเขาอยู่คู่กันมาตั้งแต่ แรกๆละเมื่อก่อนตั้งแต่แรกก็คือ ยังไม่มีอาคารใหญ่โตอย่างนี้นะก็คือเป็น
ใช่
เป็นเหมือนกับว่า เป็นเหมือน เป็นมาดูหน้าเรากัน <laughs> เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็นเหมือนเหมือนตลาดแบกดินนะครับแล้วแล้วก็อ่าคหบดีในสมัยนั้นก็สร้างอาคารสร้างอะไรให้ใหญ่โตขึ้นมา
อืม อ่า อืม
แล้วก็ มีอยู่ช่วงปีหนึ่งก็คือถูกไฟไหม้ไหม้หมดเลยทั้งสองตลาดไฟไหม้ครั้งใหญ่มากนะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือสร้างขึ้นมาเป็น
อืม ตลาดแบบนี้
เป็นเหมือน อ่าตลาดปัจจุบันนี้ครับผม นะครับผมอนาคตถ้าใครแฟนๆมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ มากาดหลวงก่อนนะครับแล้วคุณอาจจะได้ของ prop เนี่ยไปถ่ายรูปสวยๆที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้นะแม่กำปองม่อนแจ่มเงี้ย
ใช่ อ่า
มาเอาชุดที่นี่ก่อนนะครับรับรองราคาไม่แพงครับ
ประหยัด
อย่างอย่างพี่ซองก็
ได้มาบ่อย <laughs> โดนมาบ่อยอยู่
โดนโดนที่นี่บ่อยมากครับ เนาะนะครับไอ้ prop เนี่ยอย่างกระเป๋าเนี่ยเราก็ได้มาจากที่นี่อ่านะครับผมอ่าดูบรรยากาศต่อนะครับของทางนู้นแอนนะ
ได้จากที่นี่
อ่า โอเคครับพี่ซอง เดี๋ยวเราไปจุดอื่นต่อนะอ่า เดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันต่อครับพี่ซองนะฮะ
บันไดยัง
ถ้าถ้าสะพานลอยก็ขึ้นขึ้นขึ้นจากตรงนี้ได้นะครับ อุ้ย
สูงนะ
<laughs> โอ้โห
บอกว่าบันไดอย่างสูงอ่ะ
บันได ขั้นมันสูงมากเลยครับ โอ้โหสะเทือนเข่าเลยทีเดียว อ่านะฮะ ผู้เป็นเกาควรระมัดระวัง
ระวังนะสูงนะ
<laughs> เออ ครับผม สะพานมันก็ นานหลายสิบปีแล้วเนาะครับนี่อันนี้เป็นฝั่งตลาด ตลาดต้นลำไยนะครับ
เสื้อผ้าถูกๆนั่นเลย
ตลาดต้นลำไยนะฮะก็มีเสื้อผ้าขาย นะครับ มาช็อปกันได้ ของที่ขายก็จะ คล้ายๆกันเนาะพี่ตอง
เหมือนกันทั้งสองฝั่ง
อ่า เป็นตลาดคู่แฝดครับ นี่ นี่ เสื้อผ้านะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ แล้วฝั่งนี้มีผลไม้ผลไม้นะครับ อ่า ถือเป็น
โอ้
ห้างสรรพสินค้าแรกๆของเชียงใหม่เลยเนาะ นะ ศูนย์การค้าว่างั้น
เมื่อก่อนชอบมาซื้อนะเสื้อผ้ากาดหลวงถูก
ใช่ครับ ถูกแล้วก็
แล้วเป็นแนวแบบแฟชั่น
คุณภาพดี อ่า ใช่ครับ นี่เดินนะครับ ชมบรรยากาศกันด้วยไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ก็มีเสื้อผ้าครับผม <laughs> เลยครับ
มาเลยค่ะหมอนทองค่ะ
นี่ทุเรียนก็มีทุเรียนพี่ตอง
ขายแล้ว
<laughs> ทุเรียนครับโอ้โหหมอนทองระยองแท้นะครับ
จ้าหมอนทอง
นี่ก็มีร้านทองร้านทองนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ทางเข้าตลาดต้นลำไย ครับ ไปต่อครับพี่ทอง เราไปดู ไปดู ของใหม่ <laughs> ของใหม่แต่ที่เก่า อ่าคืออะไรนั้น นี่ครับพี่ทองต้องมุมนี้ครับ ต้องมาทางมุมนี้ นะครับ
แต่
อ่า
เซเว่นนี่เอง
เราพามาดูเซเว่นนะครับพี่สอง เออ
เซเว่นนี่เอง
นะครับเซเว่นนะครับ แต่ว่า
เพิ่งสร้างใหม่
ไม่ปรับปรุงใหม่เนาะ
เอ่อปรับปรุงใหม่เอ่ยพูดผิด
อ่าดูฮะ ให้ให้ให้เข้ากับบรรยากาศเก่าๆของกาดหลวงเนี่ยฮะ ดูสิฮะ
ประมาณเพิ่งเสร็จได้สักกี่เดือนไม่กี่เดือนเองเนาะ
ไม่ถึงเดือนนะครับ ประมาณไม่ถึงเดือน
อ่า
เขาปิดปรับปรุงไประยะหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนอาคารอาคารไม้เก่าเนาะเดิมเดิมมันก็คลาสสิกอยู่แล้ว
ใช่
แต่เนี่ยเขาก็ปรับปรุงให้มัน
มันดูคลาสสิกกว่าเดิม
ดูคลาสสิกขึ้นนะครับผมเนี่ยทางนี้ก็ไป แม่น้ำปิงเนาะอ่า ครับ แล้วก็วน อันนี้คือ อีกตลาดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่ง
นี่ก็อีกตลาด
ครับ ตลาด เขาเรียกตลาดเจ๊กโอ
อ่า
แต่มันมีชื่อของมันอยู่ตลาด นวรัตน์ใช่ไหมพี่ซองแหมแล้วนี่มองมองมุมกลับไปตรงนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่
ก็คือถนนถนนช้างม้อย
อ่า
เนาะแล้วตรงนี้ก็เป็น
วิทยานนท์เนอะ
ถนนอินทวิทถนนวิทยานนท์
วิทยานนท์
อ่าไม่มีอินทะเนาะถนนวิทยานนท์นะครับ
ไม่มีไม่มี
แล้วมุมนี้ก็แอบเป็นมุม
มุมมหาชน
เยาวราชนิดๆนะครับ
มหาชนที่เรามองจากตรงข้างบนลงมา
อ่า อ่าเนี่ยครับ
สะพานลอยอ่ะ
นะครับอ่าเราก็มองย้อนกลับไปทางสะพานลอยเนาะ ครับผม โอเคพี่ซอง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้ว
บ๊ายบายแล้ว
นะครับแฟนๆมาเชียงใหม่คราวหน้าก็มาเที่ยวกาดหลวงกันก่อนนะครับผม
ใช่
รับรองได้ของดีกลับไปแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงดีพี่ซองฝากแฟนๆหน่อย
ฝากกด Like กด Subscribe กด share KANGHOH Channel ด้วยนะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ